ないわいやいやポンポン出してしまえばいいの。全然しないのつまらない。
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่ช่อง T noina อีกแล้ว เย่วันนี้เราก็จะมาสอนลงสีกันนะคะ ตามที่เขาขอกันไว้ในใต้คอมเมนต์คลิปที่แล้วที่เราสอนนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ต้องใส่สีพื้นที่เป็นสีเนื้อนะคะ ทุกคนที่เราจะต้องการที่จะใส่สีเนื้อลงไป ก็ใส่ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดเพิ่ม layer แล้วก็กดการตัดออกนะคะ แล้วก็ใส่สีที่เข้มมากกว่าเดิม หลังจากนั้นนะคะก็กดเปลี่ยนแปรงนะคะ ให้กลายเป็น Airbrush หลังจากนั้นก็ใส่ตรงบนหัวหน้าม้าของเรานะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ใส่ตรงคอ ใส่ตรงแขนนะคะ ตรงที่มีเงาตกกระทบนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็กดเพิ่ม layer แล้วก็กดการตัดออกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่สีที่เข้มกว่าเดิมอีกค่ะ แต่เปลี่ยนให้เป็นปากกาค่อยๆจางนะคะทุกคน ใส่ลงไปตรงปลายผมของเรา ไม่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  ตรง เอิ่ม เส้นผมของเราที่มีเงานะคะ ใส่ลงไปตรงนั้นเลยค่ะ มันจะมีขีดแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ตรงที่เป็นขีดนั่นแหละค่ะ <laughs> อย่างในคลิปนะคะทุกคนปกติแล้วเราก็จะใส่เงาตรงหูข้างในหูนะคะ ให้มันดำๆหลังจากที่เราใส่ตรงจมูกเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมที่จะใส่ตรงขอบตาด้วยนะคะ มันเป็นสิ่งที่เราทำ <laughs> หลังจากนั้นเราก็กดเบลอนะคะทุกคน เบลอให้หมดเลยนะคะ แล้วแต่คนนะคะ ไม่เบลอก็ได้นะคะ หลังจากที่เราเบลอหมดแล้ว แล้วก็กดเพิ่ม layer แล้วก็กดการตัดออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็น airbrush แล้วก็ใส่สีแดงนะคะ เพื่อที่จะ เอิ่ม ใส่ตรงแก้มนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีสีให้ ให้ทุกคนได้ไปฝึกกันนะคะ อือ ใส่ตรงแก้มนะคะ ปัดๆเข้าไป อย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะ แต่รู้สึกว่ามันแดงเกิน ก็เลยลบแล้วก็ทำใหม่ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใส่สีที่เข้ม เข้มแบบเข้มมากๆเลยนะคะ อย่างในคลิป ใส่ตรงข้างๆขอบตานะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวมันไม่สวย หลังจากนั้นก็ใส่เงาบนเส้นผมด้วยนะคะ เป็นเงาชั้นที่สอง อย่าใส่ทับแบบนี้นะคะ เราต้องใส่แบบนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะกดเพิ่มแล้วก็กดการตัดออกนะคะเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเรากดตรงที่ธรรมดาให้กลายเป็นเพิ่ม เพื่อที่จะใส่แสงให้มันนะคะ แล้วก็ใส่สีเดิมตรงแก้มนะคะ ให้มันดูขาวมากขึ้น สว่างไสวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนให้กลายเป็นปากกาค่อยๆจาง แล้วก็เปลี่ยนสีด้วยนะคะ ส่วนตัวเรานะคะ เราใช้เป็นสีส้ม เพื่อที่จะให้มันออกส้มๆนะคะ ใส่ลงไปตรงขอบตาแบบบางๆ บางมาก ลด ลดสีลงหน่อยก็ได้นะคะ ใส่ลงไปทั้งสองข้างเลยนะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็ใส่จุดไข่ปลานะคะ ให้มันดูน่ารักตะมุตะมิมากขึ้น แบบในคลิปเลยนะคะ จะใส่เยอะใส่น้อยก็ตามใจนะคะ เราว่ามันก็เกือบเสร็จแล้ว แต่เรารู้สึกว่าเราลืมใส่ตรงจมูกนะคะ แล้วก็เลยเพิ่มตรงจมูกเข้าไปนิดหน่อยสีแดงๆนะคะทุกคนเบลอตรงข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะคะ หรือตรงกลางเอาไว้ หลังจากนั้นก็เพิ่ม layer ไม่ไม่ไม่ ไปอยู่ที่ layer เพิ่มนะคะ แล้วก็เปลี่ยนให้กลายเป็นสีส้ม หลังจากนั้นก็ใส่เป็นขีดๆลงไป เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ การลงสีของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มันง่ายไหมอ่ะ ก็อันนี้ก็คือการลงสีของเรานะคะ ก็ถ้าสอนไม่เข้าใจยังไงก็ขอโทษจริงๆนะคะ เราทำเต็มที่แล้วจริงๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ <laughs> อย่าลืมไปกดติดตามใน TikTok ด้วยนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの。つまらない。